สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับกับช่องคุยสาระ HR Channel ทำความเข้าใจมาไขข้อสงสัย แจ้งชัด เรื่องเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท สำหรับกลุ่มเปราะบาง กลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อย กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน และกลุ่มผู้พิการ คำถาม ไขข้อสงสัย เรื่องนี้ เรื่อง การลงทะเบียนใหม่สำหรับ กลุ่มเปราะบางสามประเภท เรามาไขข้อสงสัยกันนะครับว่า กลุ่มเปราะบางสามประเภทนี้ จะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนใช่หรือไม่ และวิธีการโอนเงินของทางรัฐบาล ที่คาดว่าจะโอนเงิน กลุ่มเปราะบางสามประเภท เดือนกันยายนนี้ เรามาทำความเข้าใจมาไขข้อสงสัย กับ คลิปนี้กันนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับ สำหรับรายละเอียด เรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ที่หลายคนหลายท่านให้ความสนใจ กันในขณะนี้ เพราะว่าเป็นเงินที่ทางรัฐบาล จะให้ กลุ่มเปราะบางสามประเภท เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจกันนะครับ หลายสื่อหลายช่อง ได้สื่อสารได้เผยแผ่ออกไป เรื่องเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท บางคนบางท่านถามเข้ามาค่อนข้างเยอะ มีข้อสงสัยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ว่ากลุ่มเปราะบางสามประเภท จำเป็นจะต้องลงทะเบียนใหม่ ทุกคนใช่หรือไม่อย่างไร จากข้อมูลแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ ท่านได้เปิดเผยได้สื่อสาร ออกมาแล้วนะครับ ว่า ความชัดเจนเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ชัดเจนแล้วว่า แจกเงินสดดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ย้ำนะครับเป็นเงินสดดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มแรกที่จะได้รับเงินคือกลุ่มเปราะบางจำนวน สิบสี่จุด ห้า ล้านคน ซึ่งแบ่งเป็นกลุ่มเปราะบางผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจำนวน สิบสามจุดห้า ล้านคน กลุ่มเปราะบางผู้พิการจำนวน หนึ่ง ล้านคน และ โดยรัฐบาล จะโอน เงินสด นะครับรัฐบาลจะโอนเงินสด เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ และจะโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ ตามหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับกลุ่มเปราะบางอีกหนึ่งล้านคน โดยสรุปแล้วนะครับ กลุ่มเปราะบาง จะได้รับเป็นเงินสด โอนเป็นเงินสด ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน โอนเป็นเงินสด ผ่านพร้อมเพย์ ด้วยกระทรวงการคลัง มีหน้าที่ รับผิดชอบเรื่องนี้ ด้วยกรมบัญชีกลางมีหน้าที่ โอนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ ให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ที่สำคัญ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ใดๆทั้งสิ้น ย้ำนะครับไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ใดๆทั้งสิ้น ซึ่งทำไม จะ ต้องไม่ให้ลงทะเบียนใหม่ใดๆทั้งสิ้นเพราะว่า เสียเวลานั่นเอง ฐานข้อมูลของกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการรัฐหรือบัตรคนจน มีฐานข้อมูล อยู่ที่กรมบัญชีกลางอยู่แล้ว ฐานข้อมูลกลุ่มเปราะบางมีฐานข้อมูลที่กรมบัญชีกลางอยู่แล้วนั่นเอง ซึ่งการลงทะเบียนใหม่ ถือว่าเป็นเรื่องที่ซ้ำซ้อน เพราะว่า ข้อมูล มีอยู่ที่กรมบัญชีกลางอยู่แล้วนั่นเอง ข้อมูล ของคนกลุ่มเปราะบาง มีฐานข้อมูลที่กรมบัญชีกลางนั่นเอง จึงไม่จำเป็นจะต้องเปิด ให้ลงทะเบียนใหม่ใดๆทั้งสิ้น ซึ่งข่าวที่เปิดให้ลงทะเบียนเป็นกลุ่มที่ นะครับ ที่จะได้รับเงินผ่านดิจิทัล นะครับผ่านแอปทางรัฐ นั่นเอง แน่นอนครับสำหรับเรื่องนี้ คิดว่าน่าจะไขข้อสงสัยเรื่องของการลงทะเบียนใหม่สำหรับกลุ่มเปราะบางและวิธีการโอนสำหรับกลุ่มเปราะบางแล้วนะครับ ซึ่งข้อมูลมีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลา ให้ลงทะเบียนใหม่ ทั้งนี้ทั้งนั้น จะต้องรออีกนิดหนึ่ง ต้องพูดว่าอีกนิดหนึ่งนะครับ กรมบัญชีกลางเป็นผู้รับผิดชอบนั่นเอง ในกรณีที่มีการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาท ทางรัฐบาลอาจจะมีการแถลงว่าจะโอนวันไหน และจะมีการเปิดปุ่ม ให้นายกรัฐมนตรี <coughs> คนที่ สามสิบเอ็ด เปิดปุ่มเพื่อโอนเงินให้กับกลุ่มเปราะบาง น่าจะไขข้อสงสัยกับคำถามหลายๆคนแล้วนะครับ หากท่านคิดว่าการสื่อสารนี้ผ่านคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube HR Channel ด้วยนะครับ คุยสาระ สวัสดีครับ